โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย นะครับตอนนี้ในTXT 70วันนี้ผมจะมาบอกเวลาสตรีมของผมนั่นเองซึ่งผมได้ทำการสตรีมไปรอบนึงแล้วแม่งไม่มีใครดู แต่ผมลองไปทดลองเมื่อกี้ไม่ใช่ดิตอนที่ผมสตรีมครั้งแรกนะผมลองเอาโทรศัพท์แม่แล้วไปกดสตรีม กดไปดูสตรีมโจมันดูได้นะทุกคนโอเค ผมเลยจะ <coughs> เอาคาเปล่ามาแล้วเหรอ ตู้สุ่มนี่อยากได้ว่ะเนี่ย คิด โอเคก็ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันคาเพล่าแล้วกัน โอเคซึ่ง ว่าผมจะมาบอกเวลา สตรีมกันคือผมจะสตรีมวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ สตรีมวันศุกร์ก็จะเป็น 1 ทุ่ม แป๊บนึง โอเคก็มีวะพี่เขาเชิญมานะโอเคมา ก็จะเป็นวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันศุกร์ก็จะเป็น1 ทุ่ม วันเสาร์ก็จะเป็น 1 ทุ่มครึ่งนะสำหรับใครที่อยากดูสตรีมก็เนี่ยคลิปนี้ผมจะบอกนะโอเคไปเดี๋ยวไปเล่นกับพี่เขากัน โอเคครับเสร็จแล้วครับ
โอเค โอเคครับก็อยู่กับผมเองนะครับเป็นนะครับเล่นกระจอกกระจอก
เนี่ย
ไอ้นี่เดี๋ยว ก็จะลงคลิปแล้วนี่
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกับ พี่คน
แบงค์
พี่แบงค์กันนะทุกคน โอเค
ก็ช่องผมก็จะหยุดถ่ายคลิปสัก2 ปีด้วยกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่จะต้องไป ซื้อโทรศัพท์ใหม่อะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวพี่ขอเลิกเลยด้วยกัน
โอเค
อยากเป็นหนึ่งพี่ขอของคู่คนดีกว่าไอ้เหี้ยไม่เสี่ยว
ฮะ โอเคมาพวกก็จะมาเล่นกับพี่แบงค์กันนะ ไปเลยพี่เบะ
เดี๋ยวพี่ขอเปิดเสียงเพลงดังๆกัน
โอเค นะพี่เขาว่าจะเมาทีนึง เห็นหัวล้อบ่อย โอเคครับ มา
มาเลยมา
แล้วครับ โอเค เฮ้ยพี่
วันนี้อยู่กับคนไก่ว่ะ
เฮ้ยพี่ ผมยิงเฮ้ยผมต่อยมันไม่ตายมันโปพี่ มันโป
โอ้ล้อโป้ล้อโป้
นี่มันโป เฮ้ยมันโป เฮ้ย โปอ่ะโปอ่ะเฮ้ยถือ sniper ด้วยโอ้โห เฮ้ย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 
อ๋อ
ลักหัวไหมเนี่ย โอ้แดนชนะบาปของถนัดเลย เออไม่ใช่โหมดทะเลทรายไม่ใช่แดนชนะบาปพูดผิด
เอาอีกแล้ว แพ้แน่
เออเดี๋ยวผมอาจจะติดอันดับ10ก็ได้ผมเล่นชนะบ่อยอันเนี้ย อาจจะไม่ชนะสักทีเดียวอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่แรงขึ้นแน่นอน
นะฮะใช่ โอ้โหสองนี่ครับพี่น้อง
มาก็จะลดเสียงในการ ฟังกับพี่เขานิดนึงนะ โอเค มา อาจจะผมพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเพราะมันเป็นเกี่ยวกับแอปตัว M ผมนี่แหละ ผมก็ใช้เป็นราคาถูกๆนะเนี่ย
พี่ของ
ผมไม่ได้ใช้แพงอะไร ผมประหยัดครับทุกคน เศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่คนนี้พูดเยอะ
เย็ดเมาอ่ะ โอ้เสียงแม่งดังว่ะดีเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ
เร็วรถก่อน
คน
โอเค เออ โหปืนน้อยจังวะ
เดี๋ยวพวกเราต้องฟาร์มของไงพี่มันเลยให้โอกาสเราในการให้แบบเรามันจะไม่ลงตอนนี้ก่อน
อื้อหือไม่ใช่หรอก โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ตามผมมาพี่ตามผมมา
มาได้ เพราะว่าพี่โนหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอ้
อยู่ไหนวะ แป๊บนึงมันจะมีที่ที่หนึ่ง พี่เคยทำผิด
ว่า
พี่เคยทำผิดอะไรไหม
ไม่
พี่ไม่เคยเหรอ
เออ ไม่เลย
พี่มานี่
สักคนเลย
พี่มาอยู่หน้าลูกกรงนี้
ฮะ
มาอยู่หน้าลูกกรงนี้
อ๋อพี่รู้แล้วจะทำอะไร
ทำอะไร
ไม่ได้แดกหรอก
<laughs> ไม่ได้เรียกอะไร พี่ทำความผิดนะพี่
อ๋อพี่รู้ให้พี่ยืนอยู่ที่หน้ากรง
ใช่
แล้วก็ให้มาขังพี่นี่นะ
ใช่ใช่พี่มีความผิดไง
โอ้
พี่มีความผิด
โอ้โห ก็บ้าไอ้เหี้ย
โอ้โห คำหยาบจัดเลยที่ผมทำคลิปอยู่นะเนี่ย
นะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดึงออกได้ผมมีไอ้วอลสองอัน
โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ไอสัตว์คนวิ่งแล้วบ่เนี่ย ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็นครับพี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอสัตว์
ใจเย็นครับพี่น้อง เราไหวไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน มองซ้ายมองขาเอ้ย
พี่ถ้าผมอัพคลิปนี้นี่พี่จะดูไหม
ดูพี่ ก็ดูหมดอ่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
โอ้โห
นี่ผมนี่ใกล้ถึง100 sub แล้วนะผม75 sub ละเปล่าวะน่าจะ75
ใช่ใช่
หรือ74เนี่ย
โอ้ย โอ้ยเพลงมันไม่ขึ้นวะ ไอ้เชี่ย ตบเพลงให้ขึ้นมาเลย โอ้โห
เมื่อกี้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันจริง
บาเลตว่ะ โอ้ย
ทำไมมันแหลกๆอะไรแบบเนี้ย
เออพี่ตอนนั้นผมก็แหลกอ่ะไม่รู้เป็นอะไรแล้วพอผมลบคลิปปุ๊บแม่งหายแหลกเลย
เพราะว่า มันก็กินพื้นที่ด้วย เฮ้ยคน
อยู่ไหนอะ
อยู่ ที่210
300 300ไหนวะ300 300
210 210
210อ่ะ
ไอ้สัตว์
บ้าจำบ้าบ้าบ้าจำบ้าบ้าจำบ้าบ้าบ้าจำบ้า ดาวพี่ดาวดาวดาว
สวยครับพี่น้อง เฮ้ยคน
ตรงไหน
ตอนนี้มันมาชุบเพื่อนแล้วมันมาชุบเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่จะรอให้กันเดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่รอให้
แป๊บนึง Fire the hole ฟิวฟิว
ไปเลยโอ้ไปเลยครับ
โอ้โห
มา
ปึ้ม พี่ คนละทางคนละทาง
การพี่ขอใช้เลย
อยู่ไหนวะ
พี่ขอใช้เลย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ แตกเลยสวย
โอ้ โอ้ย อร่อย
ลูดของ <laughs> ผมลูดของไปหมดแล้ว
ก็ เดี๋ยวพี่หาปืนอะไรดีๆก่อนดีกว่า
พี่เล่น snipe ไหมพี่
คน
ทางไหนอะ
อยู่ที่ ช่างไม่เถอะ แอะ กล้าเลยเหรอ
ยังฟังของไม่อิ่มเลย แก
คน หัวแตก
โอ้เดี๋ยวพี่รถได้นะพี่ เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่
โอ้สองคนเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
สองคนเลย
อ้าว
อุ้ย
โห
ฟัน sniper ไอ้สัตว์
โอ้โห ทางไหนพี่ทางไหน
โอ้
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
บนเขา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 
อุ้ยอุ้ยกดตั้งไอ้วอลเออ
มาเลดมาเลดสองพูดมาเลด
เอ้า บ้าเดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งไอ้วอลสองอันนะ เฮ้ย
เออ
บา
มา
เลมันเจาะสองอันไม่ได้ไหมเหรอ
พี่บวกแล้ว โอ้ my god โอ้ my god my god เฟนเนล my god ไม่ใช่หรอกไอ้สัส
เออ
เหนื่อยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่อันดับ13พี่อันดับ13ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่าพี่จะซ้อมไง
เออซ้อมซ้อม
โอเคนะ
โอเคครับโอเค
พร้อมนะ มาเลยนะ
พร้อมอยู่
ขอให้ถึง100 sub เร็วๆนะ
ครับขอบคุณครับ อ๋อซ้อมฟรีสไตล์1-1เหรอพี่
ไม่หรอกเออ
มาเดี๋ยวผมจะโชว์ให้
ผมไม่เหนื่อยว่ะ
เดี๋ยวผม
เวลาตอนแบบ มาเลย MP40 ปืนที่รักของข้า
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้พี่ดูว่าความน่ากลัวที่แท้จริงคืออะไร
โอ้โหความน่ากลัว สุดยอดเลยครับ เอ้ย ลืม ลืมกระบอง
อ๋อ
ไป
น้ำไม่ล้างมือนี่เนาะ
ของพี่พร้อมแล้วนะ
ขันนมดูดหน่อย
โอเคพี่เออเมื่อกี้พ่อมาคุยเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ย เฮ้ย
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้
ดูไหนวะ
โอเคมา โอเคทุกคนวันนี้พ่อจะมาดู1-1กับพี่แบงค์กัน พี่แบงค์เอาไปกิน
โอ้ย แตะไอ้ได้ อ่า พี่แรกอยู่สุด
โอเคทุกคนมา
โอ้ย
เออนี่แป๊บนึงขอ
คนเยอะนั่นเนี่ย อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อน
อ่า ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อยู่ไหนวะ เดี๋ยว
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างน้อง
มาดิครับ
อุ้ยไอ้สัตว์โดนคนลัด ล้าดอ ล้าดอ ล้าดอหัว
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตก
เอาไปกิน โอ้โห
โอ้ย เอ้าไอ้สัตว์ใครละกู
ใครวะใครวะ อืม
แตกแตก
ถ้าย่อนั่งยิงเสือดำ
แตก
ไม้ตายย่อนั่งยิงเสือดำ
หัวแตก
แล้วหมอจะมาดักหน้าบ้านไหมเนี่ยนั่งยิงเสือดำเนี่ย
โอ้โหสะพังระวังแม่งร้องตัวไอ้เนี่ย โอ้ยโอ้ยไปกินใครวะ กินใครวะ ตัดข้างหน้าไม่อย่างนี้
ไปแล้ว โอเคทุกคน
ต้องหมด
มาผมขอปิดไมค์แล้วกันผมจะทำจึ๊กนี่ไม่โดน ทำอะไรทำอะไรปัดหัวไป โอเคซึ่ง เราจะมาทำแบบนี้กัน แบบลับล่อๆ ผมขอปิดไมค์เนี่ยตอนเนี้ยปุ๊บ โอเค โอ้ นี่ครับทำได้แล้วภาษาปิดไมค์ไว้ตั้งนาน
โอ้จบแล้ว
โอ้ยใครยิงใครยิง เปิด
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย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 
ใครยิงวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ เสือก เลือกเลยเลือก
พี่อยากมาดุนด่วนว่ะ
โอ้โหยิงหัว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมมีปืนบาเรียไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันจะยิงเข้าหัวยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้หลังหลังหลังโอ้หน้าละเฮ้ยข้างๆหลังก็มี
พี่เดี๋ยวพี่ขอ เดี๋ยวพี่ขอดุนดุนดุนด่วนได้ไหม
ได้
มามามา
แป๊บนึง
โอ้ยใครไม่ยิงพี่อันแน่เป็นเรียนนั่นหรอ แล้วก็ตอนนี้พี่อยู่ตรงโดมโดมโดม
โดมยังไงอะ
โดมเนี่ยกลางเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังไป นี่ผมเจอแล้ว ตาย
ไอ้ใครวะ อุ้ย
กับ โอ้โหสองทาง
เกิน
ขนาดปืนบาเรียก็ไม่ไหวหรอก
พี่หลังหลังอุ้ยอุ้ย เดี๋ยววะ
มาดิซองควงก็ต้องยอมอ่ะจังหวะนี้เจอปืนบาเรียเข้าไปอ่ะ
พี่โอ้ โอ้โหคนไม่เยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวหาที่เรียนก่อน
ไปยังไงยิงไม่เข้าอะดิยิงไม่เข้าอะดิ
ไหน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 
ตรงเดิมตรงเดิมพี่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ยิงก็บุญแล้ว โอ้สองทาง โถ่ยจะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่อยากตั้งไอ้วอลซะด้วย
ไหว ไหวไหว
มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้จะโอ้โหย
ใคร
เขียนทุกคน
ที่เห็นนะ เห็นเหรอ โอ้ ว่าแล้วไอ้เหี้ย คิดว่าแม่จะขึ้นชั้นสองว่ะ
โอ้ยจะเกี่ยงนักนะ ผมไปทำของให้พี่อยู่
เอออยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างไง
แม่งมันด่วนๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหา
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 อุ้ยโดนแตกไม่แตกอุ้ยเอาเลยครับ
ไม่ตายแล้ว กำลังไปกำลังชิบหายแล้วคนดักคนดัก
นะครับน้องแล้วนะครับ น้องนะครับ
ปัดหัว
ส่งน้ำหน้าไปแล้ว สองน้ำหน้านะ
ผมขึ้นไปไม่ได้แป๊บนึงผมไปเอาไอ้วอลก่อน ของเยอะซะจริงๆ โอ้นี่ก็เพื่อจังเลยนะ โอเค แล้วก็ โอเค แล้วแป๊บนึงนะพี่ขอปั๊มยาก่อนเลือดไม่เต็ม มา 3 2 1เริ่ม
มา ไปดิ้งดิเดี๋ยวหนึ่งสองสาม โอ้ ไอ้เสือโลกกระสุนแม่งไม่พอ
เดี๋ยว
ไม่เสียงมันเบาๆวะ
พี่ ขึ้นมาใหม่ๆเลย มาเร็วๆ
โอ้โห
เร็วๆ เดี๋ยวไอ้วอแตกก่อน
พี่ขึ้นไม่ได้เดี๋ยว
มันมีวิธีเคลื่อนอยู่
ได้ แต่ละ
เฮ้ยอุ้ยมา
อุ้ย ทัน ทันทันทัน
3 2 1
สองหนึ่ง
เริ่ม
เอาก็อยู่โอ้โหไม่กว่ายิงสองนัดอ่ะ
อู้
อ้าว
<laughs>
ใครยิงวะ ใคร ยิงวะ ใครยิงวะ
ได้แกได้แกไปฟอน
ใครยิงวะ ใครยิงใครยิง
ไม่รู้เหมือนกันพี่เคไปเราไปที่เดิมแป๊บนึงผมขอไปเอาไอ้วอลก่อน
โอ้ ใครเนี่ย
โอเค
เอ้าใครมายิงเนี่ย
ผมยังดวลไม่ค่อยเป็นอ่ะพี่
อุ้ย เดี๋ยวมาน่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
พี่เขาให้ดวลยิงทีละนัดเหรอ
เออก็ใช่
อ๋อเดี๋ยวผมกดยิงสองนัด <laughs> ผมดวลไม่ค่อยเป็น
เออดูไม่ค่อยเป็น
มาเดี๋ยวมาใหม่ตอนนี้ผมรู้แล้ว
ของพี่ก็เพิ่งเล่นเป็น
เดี๋ยวเร็วผมทำที่ไว้ให้แล้ว
ขึ้นดิ ขึ้นดิ
พี่ครับพี่ลองกดไปอยู่ข้างหลังแล้วก็กด scope ดูมี scope ไหม
ไม่
โอ้เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อ้าวลง โอเคมา มา เริ่ม โอ้โห โอ้ย <laughs> เฮ้ยเลือดเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมเลือดพี่ไม่ลดเลยพี่โปรปะน่ะ
ไม่ ไม่เนี่ยโอ้ ลอกลอกลอก
โปรปะน่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปเอาของก่อน
ต้องล็อก
โอเคเลือดเต็มแล้ว
โอ้มีคนยิงพี่
ตายเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้ไกลเกินไปอ่ะพี่ โอ้ย ยิงผิด
แตก
พี่ผมวางห่างเกินไปอ่ะ
แตก
เพื่อกเหรอเพื่อกเหรอโอ้โห แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมขอไปเอาหุ่นก่อน โอเคงั้นก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็แต่จริงคลิปนี้ก็แค่อยากจะบอกแค่เวลาสตรีมเนี่ยแต่พี่เขา ให้มาดูนะโอเค
บายครับ
บายครับ